สวัสดีค่ะ มีรถ SUV กว้างขวางนั่งสบายมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ ดาวเริ่มต้น 30,000 บาทนะคะ Honda CR-V 2.4 L เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ รถ SUV น่าใช้แล้วก็ขับดีมากๆเลยนะคะ Honda CR-V 2.4 L เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น คันนี้เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะคะ เครื่องยนต์ 2.4 ขับดีมากๆเลยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมค่ะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ Cruise Control ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ มี cool box ด้วยนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ ขอฐานเงินเดือนของคนซื้ออยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถกว้างนั่งสบายขับดีสุดๆเลยนะคะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ สภาพดีค่ะ เบาะก็สามารถพับได้ด้วยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะคันนี้ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โทรมาปรึกษาแอมได้เลยนะ ทำงานอะไรเงินเดือนเท่าไหร่ค่ะ ปรึกษาได้เลยค่ะ มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะคะ รถบางคันไม่มีโต๊ะปิกนิกนะคะ กว้างสุดๆเลยค่ะ ขนของได้เยอะ เป็นรถที่เหมาะสำหรับครอบครัวมากๆเลยนะคะ นั่งสบายกว้างมากๆเลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะ คันนี้เป็นแอร์แบ็กคู่ค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV นะคะ สภาพสวยต้องเป็นคันนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ 2.4 VTEC ค่ะ เบนซินค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยๆต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ ดาวเริ่มต้น 30,000 บาท ส่งเดือนละ 5-6,000 บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 505 0858 ติดต่อแอมค่ะหรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ พิมพ์ 092 505 0858 มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ยินดีให้ข้อมูลค่ะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะ และพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ